วันนี้ไปไหน
วันนี้จะไปเก็บหน่อไม้ค่ะ ไปเก็บหน่อไม้อยู่ในห้วย ไปกันเลยค่ะ
โอ้ยแสบ
ได้อีกบ่
สิได้ ถ้าต้องกิน บ่ ถ้าเรียนไหนมาจะบอกให้กิน
เด้อ
บ่กินแน่ ได้ตามันอีกอัน
โซดู
แดงเลย ผ่านกับเสือนึ่งตีขี้ตุ่ม เรากำลังจะเดินทางกลับนะคะ หาหน่อไม้เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ไปดูหน่อไม้กันที่บ้านเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ กลับบ้านกันเลยค่ะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ ทั้งตัวมีแต่ขี้ตม
ตุ้มไว้ละพ่นกระซ่าห้าลงหันนะคะ แกงโหนกขาวเลือกออกโหนกขาวแกงเอาแป๊บกระมังมาแกะกาบใส่ กระมังสักผ้า
แกงหม้อใหญ่ๆเลยเป็นหิวข้าว
ไปเอากะละมังมา
มาเบิ่งกันเลยค่ะหน่อไม้ได้หลายขนาดมาเบิ่งหน่อไม้ค่ะมีแต่หน่อใหญ่ๆ หน่อไม้ไผ่ป่าค่ะ อันนี้ก็หน่อไม้ไผ่ป่าหน่อไม้ไผ่ป่าค่ะ ใหญ่แห้งค่ะหน่อไม้ เปิดมาเทียบกับไซส์ปกติค่ะอันนี้คือไซส์ปกติค่ะ
สิไปเล่นอยู่ไหนสิใจได้
แม่อาทิตย์อยู่จิทูบอ่ะแม่
พูดยีดาบนี้
มาสีมาแกะแล้วก็เสียไปต้มแล้วก็ไปแกงค่ะ ไปแกะไปขอเวลาไปแกะก่อนค่ะแล้วก็ถามมาเบิ่งตอนจักอีกทีนึงค่ะ
ได้พาดูใหญ่เลย เอาแบบนี้
อ่อน ขาวเจ้าเลย ตัดเอาตัดเอาปลายมันออก จะเป็นแบบนี้ค่ะ กระตัดตีนมันออกมันตีนมันแข็งกระตัดออก
จักมันโล่งๆด้วยจริง มันก็แข็งขึ้นมา
พอแล้ว อันนี้คือล้างมาแล้วค่ะ อันนี้ข้าวสีจักแบบนี้ข้าวกะสีจักบัดจักแล้วข้าวกะสีเอาไปต้มแบบนี้ต้มแล้วกระถางมันจืดแล้วข้าวก็จะเอาไปแกงค่ะ
อะไรคือจัก
แถวบ้านห้องจักค่ะ
แล้วไม่จึงเอาสองคมมา
จักแบบนี้ ก็ จักแบบนี้ค่ะ
งูเนาะ
ตอนมันก็สิเป็นจังซี่ มันสิเป็นจังซี่ค่ะจักเอา
มันบัวไข่อ๋อไข่หมู เรื่องใหญ่ก็ไข่ ก็จักมันเดียวเซ็ต
ได้ภาพหรือยังจะมีสองคมเอาไหม
ไปแล้ว
นักการน้อยนักแข็ง
มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สำหรับใครที่ ทำหน่อไม้ สำหรับใครที่จักหน่อไม้บ่เป็น มีสองคมคือตัวช่วยที่ดีสำหรับคุณค่ะ มาเบิ่งค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
จอดกัน
อย่างเงี้ย คือจังว่ามันสีสุดเลยค่ะนะ มันสีสุดแต่มันต้องใช้มีด